สวัสดีครับ วันนี้มีอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่อยากติดตั้งโปรเจคเตอร์ แต่ว่าไม่อยากตัดจานฉายเดิมนะครับ เสียดายของอะไรประมาณนั้น ตอนนี้ผมก็ทำ bracket ขึ้นมานะครับ เป็นแป้นยึด ตรงรุ่น ตัวนี้เป็นของ Forza สามร้อยห้าสิบ Forza สามร้อย ในคมหน้านี้ใส่ได้หมดครับผม แล้วก็ตัวนี้ทำตรงรุ่นขึ้นมากับตัว แอล อี ดี Projector จี ที อาร์ สองจุดห้า นิ้วนะครับ ทำไมต้องใช้ จี ที อาร์ สองจุดห้า นิ้ว ผมมองว่าตัวเนี้ยมันสวย คือปกติโปรเจคเตอร์ต้องมีฝาครอบอีกที แต่ จี ที อาร์ ไม่ต้องใส่ฝาครอบมันก็สวย แล้วก็เพราะพื้นที่ด้านในค่อนข้างแคบ ก็เลยใช้ตัวนี้เพราะว่าไม่ต้องใส่ฝาครอบก็ได้ ก็จะตรงรุ่นกับตัว จี ที อาร์ สองจุดห้า เลย สำหรับใครที่ใส่ไปแล้วอยากถอดกลับใส่จานฉายเดิมก็ได้ครับผม ชุดโปรเจคเตอร์นี้ก็ถอดขายต่อก็ได้ไม่เสียของ แต่ ผมกล้าพูดเลยว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยใส่เข้าไปไม่อยากถอดแล้วครับ สว่างดีขนาดนี้ วิธีประกอบก็จะประมาณนี้ครับผม ตัวเนี้ยผมจะถอดจานฉายไฟสูงออกมาจากชุดจานฉายชุดใหญ่นะครับผม เอามาใส่ในแป้นตัวเนี้ยให้มันดูเต็มนะครับ เพราะถ้าไม่ใส่มันจะโล่งไป แต่ว่าตัวไฟสูงจะไม่ได้ใช้ของเดิมแล้วนะครับ จะใช้ในโปรเจคเตอร์เลย เพราะว่าโปรเจคเตอร์ตัวนี้เป็น Bi แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ มีไฟสูงต่ำในตัว แค่ไฟสูงของโปรเจคเตอร์ลูกเดียวก็ ดีกว่าไฟสูงเดิมหลายเท่าแล้วครับผม ก็เลยไม่จำเป็นต้องใช้ไฟสูงเดิม หลังจากประกอบเสร็จหน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ ออกตาเหลือกๆหน่อย อันนี้ด้านหลัง ตัวแป้นตัวเนี้ยเป็นอะคริลิกหนา แปด มิลนะครับผม แล้วก็รูน็อตที่ผมเจาะไว้คือใช้น็อต เอ็ม สี่ นะครับ ระหว่างตัวแป้นกับตัวโปรเจคเตอร์ผมจะลองน็อตตัวเมีย เอ็ม สี่ หนึ่งตัว มันจะได้ระยะพอดีสำหรับ ท้ายโปรเจคเตอร์จะไม่ชนกับตัวบอร์ด ในโคมนะครับผม ถ้าเกิดเราไม่ลองตูดมันจะไปชนนะครับผม แต่ถ้าเกิดลองน็อตตัวเมียไว้ตัวหนึ่งจะพอดีระยะจะได้พอดีเลย เดี๋ยวลองประกอบให้ดูครับ ก็จะอยู่ในลักษณะประมาณนี้ครับ อาจจะดูยังตลกอยู่เพราะยังไม่ได้ประกอบตัว Daylight นะครับผม พอใส่ Daylight เข้าไปมีเส้นมาตัดกับโปรเจคเตอร์ก็จะดุขึ้นมาทันทีครับผม ข้อดีของแป้นตัวนี้คือคุณไม่ต้องไปหาระยะการวางโปรเจคเตอร์ให้วุ่นวายนะครับ เพราะว่าผมกะระยะไว้ให้หมดแล้ว แค่ประกอบเข้าไปคุณก็จะได้ทรงนี้เลย มาถึงคำถามยอดฮิตนะครับ ติดตั้งไปแล้วจะสว่างกว่าไฟเดิมไหม สว่างกว่าไฟเดิมแน่นอนครับ รัศมีด้านข้างความกว้าง ความไกลของแสง ดีกว่าแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม ไฟเส้นคัตออฟชัดเจนครับว่าเป็นโปรเจคเตอร์รถยนต์ไม่แยงตาแน่นอนครับถ้าไม่เปิดไฟสูง ตอนนี้น่าจะทิ่มหน่อยนะครับ เพราะว่าตั้งขาตั้งคู่ เดี๋ยวผมเอาขาตั้งคู่ลง เนี่ยครับ แสงไม่ต้องห่วงครับผม ขับทางไกลตอนกลางคืนนี่สบายเลย แล้วก็อีกอีกอีก step หนึ่งที่ผมแนะนำให้ให้ต้องมีนะครับสำหรับใครที่ใช้รถกลางคืนบ่อยๆ คือมอเตอร์ปรับระดับ ถ้าเกิดเราใช้งานในเมืองเราก็กดต่ำๆไว้เหมือนในคลิปตอนนี้ แต่ถ้าเกิดเราออกนอกเมืองถ้ามันต่ำเกินรถใช้ความเร็วลำบากครับผม เพราะว่าแสงมันพุ่งไม่ไกล เราก็แค่ปรับตรงสวิตช์เพื่อให้ไฟหน้ายกขึ้น พอไฟหน้ายกขึ้นมาแสงก็ไกลกว่าเดิม ตัวนี้ผมใช้มาสักพักแล้ว ผมว่ามีประโยชน์มาก มันทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่ตอนกลางคืนเพิ่มขึ้นได้มากเลยครับ เพราะว่าเรามองได้ไกลขึ้น แต่ถ้าเกิดเราเข้ามาในเมืองเราก็แค่ปรับลงให้มันทิ่มลง ไม่ให้มันไปแยงตาใคร แต่ถ้าออกนอกเมืองเราค่อยปรับขึ้น ก็ปรับขึ้นพอประมาณพอสมควร พอที่เรามองเห็นในระยะที่เราคิดว่าเออโอเค เราใช้ความเร็วได้ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ใครที่สนใจติดต่อผมได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด หก เจ็ด หก ศูนย์ ศูนย์ สอง หรือว่าในเพจคนใส่ไฟก็ได้ครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ